การจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์และเศษพลาสติกที่นำเข้ามาในประเทศไทย พบว่าโรงงานในไทยจำนวนมากจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์และพลาสติกไม่ได้มาตรฐาน สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชน การแก้ไขปัญหามีการตั้งคณะอนุกรรมการการบูรณาการ การจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ปี 2561 มีนโยบาย ยกเลิกการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์มากกว่า 463 รายการ ควบคุมการนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้แล้ว มอบอำนาจให้กรมโรงงานอุตสาหกรรม จัดทำแนวทางกำกับดูแล ประเทศไทยมีมติห้ามนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ตามบัญชีประกาศกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีการปรับปรุงรายการสินค้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้อนุสัญญาบาเซล ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกห้ามนำเข้า อุปกรณ์ไอทีเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์สื่อสาร เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการทำงาน อุปกรณ์ไฟฟ้า รายการขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ห้ามนำเข้ายังไม่รวมถึงชิ้นส่วนสำคัญของอุปกรณ์เหล่านี้อีกด้วย เช่น แผงวงจร และส่วนประกอบอื่นๆ ที่มีสารอันตราย ประกาศกำหนดให้เศษพลาสติกภายใต้พิกัดศุลกากร ประเภท 39.15 เป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งมีผลนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2025 เป็นต้นไป โดยเศษพลาสติกประเภท 39.15 เป็นการจำแนกสินค้าทางการค้าระหว่างประเทศที่ใช้กันทั่วโลก โดยเฉพาะในกระบวนการการตรวจสอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าจะครอบคลุมถึงพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ใช้หรือเศษพลาสติก การทะลักเข้ามาของขยะพลาสติกรวมถึงขยะอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศสุมรวมกับปัญหาขยะที่มีอยู่เดิมในประเทศ หากนำมากำจัดโดยไม่ถูกต้องจะส่งผลต่อคุณภาพของชีวิตและคนภายในประเทศและสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง และถ้าหากชอบคอนเทนต์ของเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม One More Link กันด้วยนะครับ
One more link. Care about our planet.